คุณผู้ชมคะการบริหารราชการแผ่นดินนะคะต้องบอกว่าเป็นบทบาทหน้าที่หลักของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัย ซึ่งรัฐบาลปัจจุบันนะคะก็ได้มีการกำหนดนโยบายไว้ถึง 11 ด้านด้วยกัน เพื่อเป็นการพัฒนาประเทศของเรานะคะ ซึ่งอีกหนึ่งหน่วยงานหลักที่ต้องบอกว่าเป็นหน่วยงานสำคัญ ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งนะคะให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนกับชุมชนทั่วประเทศ นั่นก็คือกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมินก็อยู่ที่กรมการพัฒนาชุมชนนะคะและเรานะคะก็ได้รับเกียรติจากคุณมนตรีนาคสมบูรณ์นะคะรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทางรายการช่วงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะท่านคะก่อนอื่นต้องเรียนถามในเรื่องของแนวทางในการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชน ที่จะขับเคลื่อนในปี 2558 รวมถึงภารกิจที่เราจะสานต่อนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลแล้วก็กระทรวงมหาดไทยค่ะท่าน
คือพูดถึงกรมการชุมชนที่มีบทบาทสำคัญอยู่ในตอนนี้นะครับ ทำงาน สองด้านหลักๆซึ่งจะตรงกับนโยบายของรัฐบาลในหลายๆด้านด้วยนะครับ
ค่ะ
หลักๆที่กรมทำก็คือการ เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนซึ่งเป็น ภารกิจทางด้านสังคม กับอีกภารกิจหลักสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ ด้านเสริมสร้างความ เข้มแข็งหรือพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
รวมแล้วเรามีภารกิจหลักอยู่2อย่างที่สำคัญก็คือการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง
ค่ะ
ให้เข้มแข็งด้วยนะครับ อันนี้ถ้าพูดถึงนโยบายรัฐบาลก็จะเน้นเรื่องการที่สำคัญนะครับที่กรมการพัฒนาชุมชนได้มีส่วนที่ ดำเนินการแล้วก็ไป ตอบสนองต่อนโยบายสำคัญของรัฐบาลก็คือการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเรา ในการพัฒนาเศรษฐกิจก็ดีในการพัฒนาสังคมของเราก็ดีเนี่ย โดยเฉพาะการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนเนี่ยเราได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนให้เข้มแข็งนะครับ
ค่ะ
โดยเรามีโครงการพัฒนา หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเราดำเนินการให้มีหมู่บ้านต้นแบบขึ้นมาเรียกว่าการพัฒนาหมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ แล้วก็ขยายผลไป ขณะนี้นโยบายของรัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะ ในก่อนที่จะถึงปีสิ้นปี 2560 รัฐบาลจะพัฒนาหมู่บ้าน ตามแนว ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยให้ได้อย่างน้อย 25% ของหมู่บ้านทั้งประเทศ ในปีนี้นะครับเฉพาะในปีนี้กรมการชุมชนก็รับเรื่องนี้จากนโยบายรัฐบาลมาดำเนินการถึง 1,878 หมู่บ้าน หรือมากกว่านั้นนะครับ
ค่ะ
เราได้มีนโยบาย ที่ลงไปในพื้นที่ ที่ให้จังหวัดได้ โดยเฉพาะพื้นที่ของจังหวัดเนี่ยได้คัดเลือกหมู่บ้านขึ้นมาเป็น กลุ่มเป้าหมายที่จะดำเนินการนะครับ ก็คาดว่าการทำเรื่อง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะทำได้ ตามเป้าหมายนะครับในปีนี้ 1,878 หมู่บ้าน
ค่ะ
อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องด้านเศรษฐกิจเราก็จะมีการพัฒนาเศรษฐกิจคือต่อยอดจากการพัฒนาหมู่บ้านนั่นเองนะครับ ในหมู่บ้านเนี่ย พัฒนาเศรษฐกิจ พอเพียง เป็นแนวทางแล้วเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาเรื่องทุน เรื่องกลุ่มอาชีพ
ค่ะ
นะครับทำให้ชุมชนเข้มแข็งนี่ก็คือมีกรรมการ มีบทบาทของผู้นำเนี่ยเราไปส่งเสริมผู้นำให้รับผิดชอบต่อการพัฒนา ชุมชนของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเก่งเรื่องการ วางแผนเรื่องการจัดเก็บข้อมูล
ค่ะ
นะครับที่เรารู้จักกันว่าข้อมูลจปท.ที่เราใช้ในการวางแผนชุมชนนะฮะ
ค่ะ
เราก็กรมก็ดำเนินการเรื่องนี้ เป็นอยู่ ในการพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยนะครับสอนให้คนเนี่ยโดยเฉพาะสอนให้ผู้นำเนี่ยเขาเข้ามารับผิดชอบ ฝึกอบรมเขา สามารถที่จะวางแผนได้จัดเก็บข้อมูลเป็นใช้ข้อมูลเป็น
ค่ะ
แล้วก็ดูไปถึงเรื่องอาชีพ
อือฮึค่ะ
เพราะฉะนั้นในข้อมูลเนี่ยก็จะบอกเรื่องปัญหาของชุมชน หรือการแก้ปัญหาเช่นแก้ปัญหาความยากจนซึ่งรัฐบาลเนี่ย ต้องการที่ให้ งานทุกงานเนี่ยมุ่งไปสู่การตอบสนอง ความต้องการของประชาชนหรือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
ค่ะ
เรียกว่าถึงตัวประชาชนเลยเพราะฉะนั้น
อือฮึค่ะ
คนที่จะนำพาเรื่องบริการก็ดีการช่วยเหลือของภาคประชาชนเนี่ยจะเข้ามามีส่วนที่จะรับ นะตอบสนองต่อนโยบายเรื่องนี้นะครับกรมการพัฒนาชุมชนก็จะดูแลเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับโดยการฝึก ผู้นำแล้วก็เอาผู้นำเนี่ยได้มาร่วมกับทางภาครัฐนะครับบริการของรัฐก็จะส่งผ่านผู้นำไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการวางแผนการคิด การร่วมกันคิดความรู้สึกเป็นเจ้าของชุมชนเนี่ยกรมจะดูแลเรื่องนี้
อืมค่ะ
นะครับเรียกว่าชุมชนเข้มแข็ง
แล้วในส่วนที่2ล่ะคะท่านในเรื่องของการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญในเรื่องของการพัฒนากระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากล่ะคะให้เกิดความมั่นคงแล้วก็ความเข้มแข็งอะค่ะทางกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยมีการขับเคลื่อนยังไงบ้างคะท่าน
ก็ไม่พ้นเรื่องเศรษฐกิจหรอกครับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญหัวใจเลยคนจะอยู่ได้อย่างเข้มแข็งก็ต้องมาดูที่เศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นในภารกิจของกรมอีกด้านหลักหนึ่งก็คือการ ดูแลพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจของชุมชน
ค่ะ
เรามีทั้งการดูแลเรื่องการเก็บออม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องการพัฒนานะครับการอดออม ซึ่งเป็นทุนภายในชุมชนแล้วนำทุนนั้นมาประกอบอาชีพโดยหลักๆแล้วเนี่ยเรามีกลุ่มออมทรัพย์เนี่ย หรือว่ากลุ่มที่ทุนในชุมชนเนี่ย หลายหมื่นกลุ่มครับ
ค่ะ
ในขณะนี้นะครับถ้าพูดตัวเลขนี่ก็ต้อง 40,000 กว่ากลุ่มแล้ว
อืม
ในจำนวน เงินนี่ก็จำนวนไม่น้อยนะครับเป็นหมื่นล้านเหมือนกันที่เป็นเงินออมของชาวบ้านเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไอการขยายผลจากการออมเนี่ยก็คือการเรื่องทำเรื่องกลุ่มอาชีพ ในกลุ่มอาชีพเนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนได้ทำมายาวนานแล้วนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องก็ทำให้คนเนี่ยสามารถจะเอาภูมิปัญญาเอาความคิดเอาเวลาเอาทรัพยากรเนี่ยมาใช้ในการ ทำเรื่อง ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
หรือเราเรียกรู้จักว่าผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้ว นะครับแล้วก็เอานำออกมา ขายได้ ใช้ในครัวเรือนเหลือขายเหลือ จากใช้ก็มาขายได้เนี่ยเราทำเรื่องนี้มานาน จนขณะนี้นะครับนโยบายสำคัญของรัฐบาลคือการสนับสนุนเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ แบรนด์หรือว่าโครงการนะครับที่ทำแล้วเป็นที่รู้จักก็คือโครงการโอท็อป
อืม
เรียกว่า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ที่ทำมายาวนานแล้วเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลนี้ก็สนับสนุนให้ดำเนินการต่ออย่างต่อเนื่องนะครับเป็นการช่วยเหลือประชาชนให้มีอาชีพให้มีรายได้เพราะฉะนั้นในรูปของ
ค่ะ
โอท็อป เนี่ย ในเรื่องโครงการของ โอท็อป เนี่ยกรมยังได้รับภารกิจนี้จากรัฐบาลมาทำอีกจำนวนมากนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เช่นโครงการการขยายเรื่องตลาด นะครับเรามีการทำเรื่องตลาดเนี่ย ในภูมิภาคด้วย
ค่ะ
ในส่วนกลางนี้ก็จัดอย่างเช่นงานใหญ่ๆก็ โอท็อปซิตี้ อย่างนี้
ค่ะ
นำกลุ่มอาชีพที่กลุ่ม โอท็อป เนี่ยนะครับโดยมีเครือข่ายมีการนำ ผลิตภัณฑ์มานำเสนอซึ่งเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วเป็นที่ยอมรับนะครับ
ค่ะ
มีทั้งชาวต่างประเทศมีทั้งท่าน ที่ทำการค้าระหว่างประเทศก็มาเลือกมาดู มาสนับสนุนเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือ เรื่องการ ขยายตัวตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ
เรานอกเหนือจากเรื่องสำคัญที่ท่านได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยในเรื่องที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเพิ่มเติมที่มีการวางแนวทางว่าจะทำต่อในอนาคตมีอีกไหมคะท่าน
ครับก็ตรงนี้ถ้าพูดถึง ทำต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลได้มอบภารกิจนี้ โดยกระทรวงมหาดไทยนะครับได้มอบให้ กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยจัดเรื่องของขวัญของฝาก
ค่ะ
ของที่ระลึกเนี่ย ในช่วงปีใหม่ก็ได้ผลดีครับจัดต่อเนื่องมาจนวันนี้ก็ยังจัดอยู่นะครับ
อืมค่ะ
อย่างเช่นท่านจะเห็นนโยบายรัฐบาลเลยส่งเสริมเรื่องการใช้ของไทยนะครับใช้ของผลิตภัณฑ์ที่เป็นภูมิปัญญาไทยเนี่ยจำนวนมากเลยใช้เป็นของฝันของฝาก ในช่วงปีใหม่แล้วก็ตลอดต่อเนื่องมาในขณะเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เรา ก็รับเรื่องนโยบายสำคัญของ รัฐบาลอีกเรื่องหนึ่งคือที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะครับเรื่องการจัดตลาดนัดชุมชน
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้กรมได้ รับนโยบายจากกระทรวงมหาดไทยให้แจ้ง ไปยังพื้นที่จังหวัดทุกจังหวัดนะครับได้เลือกคัดเลือกแล้วก็บูรณาการความร่วมมือระหว่างส่วนราชการต่างๆมาจัด เรื่องตลาดนัดชุมชนก็ได้ผลอย่างดีครับ
ค่ะ
ตอนนี้ขยายตัวอย่างดีครับก็เป็นการสนับสนุนให้ชาวบ้านเนี่ยมีโอกาสนำผลิตภัณฑ์นะฮะ
ค่ะ อา
มานัดแนะกันแล้วก็นำมานำเสนอ พี่น้องประชาชนที่สนใจนะครับ
อยากจะให้ท่านฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านในเรื่องของภารกิจแล้วก็บทบาทต่างๆค่ะท่าน
ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนแล้วก็โดยเฉพาะผู้นำชุมชนนะครับที่สนใจภารกิจทำงานของกรมการพัฒนาชุมชนได้รับความร่วมมือมาอย่างดีนะครับ เราสร้างพลังของชุมชนขึ้นมา แล้วเราก็ใช้พลังของชุมชนนี่แหละครับขับเคลื่อน ทำให้ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งพึ่งตนเองได้นะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนว่า ในภารกิจที่เราทำเนี่ยถ้าท่านมีโอกาสสนับสนุนนะครับ ในการ จะทุกด้านนะฮะทั้งทำความเข้าใจสนับสนุนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ
ค่ะ
งานพัฒนาชุมชนถ้าจะสำเร็จได้ ก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชนเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
กรมภาคราชการไม่สามารถจะทำให้สำเร็จได้โดยที่ประชาชนไม่ได้ ความร่วมมือหรือการมีส่วนร่วมนะครับก็ฝากเรื่องการมีส่วนร่วมขอให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการ
ค่ะ
ทำงานด้านการพัฒนาชุมชนครับ
คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าภารกิจสำคัญนะคะที่ท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะมินเชื่อว่าจะสามารถขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับตอนหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการดำเนินงานนะคะโครงการสำคัญอีกหนึ่งโครงการนั่นก็คือโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบในปี 2558 ว่าทางกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยจะมีการขับเคลื่อนแล้วก็ดำเนินงานต่อไปยังไงค่ะซึ่งในตอนหน้านะคะเรายังคงได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะคะแต่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมนตรีนาคสมบูรณ์รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทางรายการค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับตอนนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะรอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย